ชีวิตคำแสนนี่แหละ วันๆ นอนเฝ้าแล้วก็หลับ เฝ้าแล้วก็หลับ เธอว่าเธอจะหลับไหมแสน ฮะ เดี๋ยวเธอจะหาผมหงอกให้ฉันนะ เอาไหม หาผมหงอกให้แม่หน่อยวะ นะ นิดนึง สักเส้นสองเส้น ตา ง่วงก็ง่วง แต่บังเอิญเห็นตัวเองในโทรศัพท์ เห็นตัวเองในกล้อง ว้าย ตา ตาแป๋วเลย นอนกับคำแสนกัน คัก เอ้ย ตาโตแล้ว ตาโตแล้ว ตาโตไหม โอ้ย เอ้ย หลบกล้อง ไอ้นั่น นั่น คำแสนหาผมหงอกแล้วจ้ะเนี่ย นั่น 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 ได้กี่เส้น เออ เหรอ ได้กี่เส้น พูดเล่นมันหาให้จริงไงแน่ แน่ ไม่ใช่อันนั้น ผมหงอกอยู่บนหัวเนี่ย แต่ก่อนนี้หาประจำ หืม ว่าไง ว่าไง น่ะ พอแสนบอกจะนอนมากวนใช่ไหม ลุกเลย อันน่ะ ไป